สบายดีพ่อแม่พี่เนาะเมือนีนเ้องกับสีมันหาซาป่าเนาะพอพุ่นมันโตพี่เนาะพอพุนมันโตเนาะป่ามันขึ้นเนาะป่าข่ำเนาะพี่เนาะไปเบิ่งกันเนาะว่ามันสีมานในห้ออยู่เนาะมากับพ่อยหญพ่อขคือเก่าเนะนี่เนาะไปเบิ่งกันพี่เนาะว่าสีมานในห้ออยู่บเนาะเหมือนพุนใหม่กแล้วเมื่อตอนนี้ก็พุนโตเรื่อยๆเนาะโตแล้วจะสี่หาเทื่อแล้ว มันตกเนาะเท่านี้สวนก็เจาะลายนะเท่านี้น้องพี่เนาะก็ไก่แข้มทางเนี่พี่เนาะเข้มทางใหญ่ทางทางขนุนเนาะแข้มทางขนุนก็เจาเหลี่ยงปิดเหลี่ยงไก่ลายนี่น้องก็เจาพี่เนาะมาซาอยู่ข้ามือเก่านะพี่เนาะมาเอาจุกเอาป่าเนะปลามมนอยู่แถวหูเนาะแถวถ้ำปลาข้ามพี่เนาะ อพอพุนมันต๊กแหละก็ป่ามันก็นมกักมันขึ้นเนาะป่าข่ำนะไปเบิ่งกันว่าจิมานไหนมาเนาะโอ้น้องกเจ้านะลุยซ้ายลุยเฮาบ่ได้มาแต่หึงเลยเนาะซาป,ป่านี่เฮาบ่ได้มาหึงละแค่นี้นหะค่ำพี่น้องเนาย เป็นน้องเป็นบัวเป็นลุมเนาะปานหมากอยู่พี่นนองปีนหัวแล้ววันนี้พี่เอาะอมีทางหัวเนาะเขามาสวนก็จ้าปีนหัวออกไปช้าอยู่เนาะแล้วบ้านน้ไปแล้ววันนี้ลงมาหัวแล้ววันนี้พี่นนองตอนนี้นะตอนนี้ลงมาหัวน้ำข่้มแลวเนาะ บอนนำข้าแล้วดินกำลมพี่เนาะดินกำลมนะาน้อน้อี้ตอนนี้ยังสอกหาน้องเนาะแต่วรหาบอนมีหูมีถำ้ำพี่น้องมันจากแบบปลามันจากอยููเนาะนำค้านะถาเป็นน้องจะเสื่อนะเป็นล้องโลง่ลงๆนะบน่มี บ่มีถทำมีกวนนะมันบ่เขาอยู่พี่น้องปลาใหญ่เนาะมีก็มีแต่ปลาหน่อยพี่น้องมีหอยพังค์สาดีนะสาบ้านนี่ยังเจ้าห้องกระชากันเลยพี่น้องหอยกระชากแล้วกระชาหมองเกาได้เปล่าหาสาหมองแล้วนอกพี่น้องน้อง ข้ามเมื่อเดิเท่านี้เนาะนำอวุธเดี๋ยพี่เนาะนี่กระร้งรอพี่เนาะคุะ้นก็หยิบแล้วบาดนี้อ้าวตายบาดนี้สิดได้สิดได้สาพอน้องอยู่พี่เนาะเนี่ยจะได้ท้าสาอยู่บบเนี่ยน้องหนึ่งไปท่าใช่ท่าไะไรสาพี่เนาะคุะ้นก็ไม่หยิบแล้วนี่เนะาะสาเคยสาต่อน,นั้นได้ปอะคอตัวหนึ่งพี่เนาะเนี่ยสาบึงน้องหนีกันต่อพี่น้องมาเนี่ย เคยได้ปลาคอตัวหนึ่งน้อยนี่เนาะมันเป็นมันมีถม้ำมีกวนพี่นนะ้องมักอยู่แถวถนะ้ำเนาะป่าปลาคอพี่นะ้องมักอยู่ถ้ำอยู่กวนป่านา่่าใหญมักออยยููถ้ำไปเนนาะมาเบิ่งกันวันนี้ไปป่ากันพนะี่น้องไปไปป่าหน,นำอยู่ถึงเนาะหนำมันไหลลงมาอันนี้เนาะซาบุบุกเถืนะ่พี่น้องเลยไปป่าเนานะ พุ้นกระ nhị บแล้วว่านี่เขาสีเดซาเจ้าน้องเหมือนี่พี่น้องสีไดงหายบ่อวะนี่มาหลุดกันพี่น้องมาหลุดกันขมเขียดเขียดหมู่เขียดขาค่ำกับหงเงียอะไรพี่น้องเขียดขาเห่าเนาะเสียงเขียดหงแล้วพุ้นมันโต้พี่น้องพุ้นหยิบแล้วย่ำสีหงย่ำพุ้นเลยเด้ เบิองกะบ họ เลยเนาะพี่น้องเดือนเนี่เดือนหาเดือนเดือนหาแล้วเนาะเดือนซีเดือนหาแล้วขุนหยิบที่อย่างไรบันนี้พี่น้องตายบันนี้เฮาอชีได้ซาให้พี่น้องเบิองอยู่บ่เนาะมาบันนี้พี่น้องหื่อกันเนาะมาหื่อเดินไม่ออกก่อนเบิดเนาะออกเบิดก่อนจากซาพี่น้องตะกี้ยังหกกว่านีเนาะเฮาหื่อออกแล้วแด้วเทื่อนึงเนี่ย เราบูอ,อ่ะอเท่อนึงนี่แห้งหกเนาะอเดี๋ยวปี๋งบ่ปีงปป๋งไลยเลยพี่น้องพวกยานปี๋งบ่พวกกับยานปี๋งกันเนะาะแถวข้ามันมากอยู่เนาะปี๋งมีปี๋งขาวปี๋งเข็มมีเบิร์ตพี่น้องโอ้รงมือแล้ววันนี้พี่น้องลงมือแล้วพวกก้นกับยิบแห้งแล้ววันนี้พ้นจิตโยกแห้งนะเจ้ะข้าอยู่หนา้าบัวลายพี่น้องมีแตง่ายออก มีแต่เอาอันนี้ออกแล้วเอาคุดใหม่ออกพี่น้องคอยเพิ่นคุดใหม่ออกก่อนพี่น้องบ้านนี้ใหม่ร้ายเนาะพี่เนาะใหม่ร้ายร้ายงานจะตีเนาะเขาส่าน้องนี่เขาเคยได้ป่าเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันเตียวนี้เขาสี มันสีม้านหายกุเถี่ยเกาอยู่เนาะได้ปลาตัวหนึ่งเนาะแต่เกี๊ยเกาเนาะหักปลาครับมันหมักอยู่เป็นคูพี่เนาะตอนนั้นได้ตัวเดียวเนาะมาเบิ่งกันบ่เนี่เที่ยนนี้มันสีม้านหายอยู่บ่พี่เนาะหาเทียนนี้แล้วเนาะทานเป็นหูแลวมันสีมีเนาะมาเป็นหูเป็นหูเนาะบอลแบบเป็นเปื่อแบบอันมันหกพี่เนาะมันหกหกมันสีมีหมักมี่ปลาเนาะพี่เนาะมาเบิ่งกันบ่เนี่ มาสิพี่คนชอยเพ้นมาหนึ่งพี่อเอาบรถกันเนาะมาชอยเพนน,นะนนะันหีัหมีวานาะางีัีวเนาะเดหาออกนใหม่ล่เดกึนยะนี่ของนะนี่ไดกระดือตัวนึ่งแล้วน่านีพี่ทนะุน,น,น,นี่ขขนะ เอามาตักเยม่นตักเลยตัหัวตังอย่นั้บตเนแ่เรนี้เันเียมเียยี่มชานะแล้มันเลนถึงมาเป็เดียวมาเบิงันนี่น้อง

nó gạo ra nó nó chỉ bị nóng hải nèo mà nó nèo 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 nó, nèo yeah. nó, yeah. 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 น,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 นี่คูวันอลีเนาะตเกาห้องบ่ได้คูนะต่อหน,นัดเนาะพี่นนองนี่ตกาห้องบ่ได้ห้องบ่ได้คูวันเนาะอามาซาต่อหน,นัดเนาะแต่ตัวสมมี่ละม้าแหลวันนี้เนางม้าม้าหาแหลวันนีนะม,ม้มาหายแหล,หแลวพี่นอสองตัวแล้ววันนะนี้นะเนี่ พอโคสองตัวแล้วคูมั่นพี่เนาะมันมากมีคูเนาะป่านน้งข้ามพี่เนาะตอนนั้นบ่ได้คูมันได้ซ้ำสองตัวนี่อีละตะกี้น่ะเอาบ่ได้คูเนาะได้ตัวหนึ่งมาบบบนี้เฮาได้คูมั่นเนาะบบนี้เนาะอยู่เป็นคูเลยครัน้องที่หนึ่งก็ได้มัดให้เลยพี่เนาะมาดให้เลยเนาะสองตัวพ้นตุกแล้วมันมาขึ้นมากเนาะป่าน้งข้ามมันมาเป็นอยู่เป็นคููพี่เนาะ ใส่สองตัวแล้ว้ากระทาน้องเดี่ยวเนาะพออ่านห้ามาซาตอดทมันได้ตัวหนึ่งเนาะน้องนี่เนาะมันบดได้คูมันตะกี้นะแต่ปลาปลากระเดืดตัวหนึ่งก็ประโสองตัวเนาะพี่นนองมาอะไรตัวนึงอะซาเล่เหล่กระทับเนี่ยน้องพี่นนองเผื่อมันไม่เผื่อมันมีอีกตัวมันมันมีปลาอีกตัวมาอยู่เนาะพี่นนอะเตือนามันก็มาอยู่ใหม่เนาะมันเคยมีปลาอย่างนี้นะ มาในห้องหักเนี่ยน้อวันนี้ห้ากระซาโอนเดียได้ประคอสร้างตัวแล้วเป็นเนาะเป็นครูแล้วได้เป็นครูแล้วบาทเนี่ยตะกี้มาไหวนี่เนาะพ้นกับหยิบแล้ววันนี้ห้ากระัาน้องที่หนึ่งพี่เนาะสีได้ให้อีกที่บอกไงก็เจ้าซาไปยังเนาะน้องก็เจ้าเนาะนะเนาะได้แล้วสรงตัวข้าอยู่พี่เนาะม้านมีไงโแตะกี้มาเดียตัวเดียวเนาะตัวเดียวตัวซ้ำกีน้องได้อะไพี่เนาะตัวซ้ำหนักเล้ว จุกเอาในหูเนาะในโกนพี่เนาะมันมีโกนแท่มันก็บหกแน่น้องน่ะเนาะโวคุณตัวแข่งรีตัวเนี่ยเนาะตอนนี้ยังกระลังยางห้าเหล่นน้องสีซาพี่เนาะสีได้ซาน้องเดี่ยวบอกข้าโยงยังได้อสองตัวฮาเนาะซากับบดีสาสามีเนาะซาเนี่ยเดี่ยวหนาวมันบูร้ายเนาะมันหลักมีโกนพี่เนาะแต่มันก็บหกแน่คุณตัวแข่งอีตัวเนี้ยนะ มาน้องสากับเขาเจาสาแล้วบางแน่ยพี่น้องอ่อจีดามีสาจีดาน้องสาอยู่พี่น้องเนี่ยเบิดน้องแล้วบานเนี่ยพ้นกับตุกแห็งก็พ้นเนาะยังมันกระโดดอะไรพี่น้องโอ๊ลมย,ยืนเพียงของเขา ลมเยืนเวียงไว้เขาเบาพวงกระดอกยอ่ะเพี้ยงลมกระดอยพี่เนาะตายมันนี้พี่น้องไปได้อี่บ่เออไมมขุดแข้งเบาพวงหมดแล้วนี่พี่น้องมันลมลิเนาะเนี่ยฝนตกนี่ยเปียบหมแล้วตอวนี่ยเบาพวงนี ใคยูมยังได้สองตัวหายเนาะถถวบัวได้บ่มีน้องซากับเมื่อนะโอ้โกบกระติดนียเงียอยเงียเย่เขียดกบเขียกันห่วงวิเนาะมันตื่นน้ำพุนเนาะดีใจมันตกลงมาหายเนาะเขียกกับดีใจห่วงเขียดกบกัดีใจเนาะมันเย็นที่พี่น้องหนำพุนซาน้องก็เจ้าเลยเนาะตอนนี้ปีหนาบุกพี่นนอะ ดีหน้าพอดีบุกเนาะลมเพียงข้าโต้ขัวเขาเฮาพี่เนาะทึ่นจับถึงกล่องถึงโอ้ยเจียดโอ้ตัวใหญ่นะพีああ่เนาะทำซองนี่โอ้เต็ยนนี้หาน้องชายู่ตอนนี้นะข่าอยู่ยังได้พวกกิ่นหายแล้วเนาะในป่าคูหนึ่งแล้วพี่เนาะ ถานอนหนีวะสีช้านอนหนีตอแับนี้พี่น้องถานอนเดียวกับอันนี้เนาะตอนนี้ก็ลังก็ลังป่านพี่น้องนอนหนีเพี้ยงม่ไยแต่แบบนี้อ้าวสีชาไว้บ่พี่น้องบบบนี้นะชาไว้แบบเนาะมาเบิ่งกันมาเบิ่งกันพี่น้องมามาสากันแับนี้พี่น้องล้องงาสัะเเน Voca liối, mẹ nó. đó liối. thầy nó lắm. Tiếc thuyền tìm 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 nó tìm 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 มูนาตีเนี่ยโยได้ต่อข้อกับปั่นเครื่องเดียวพี่เนาะได้ทำห้าได้พวกมั่กีเนาะซับปันน่นเครื่องเดียวกมีอีกเนาะ ป่าหาอยู่บี่นอกมั้งเนกเลนมาีน่ยโอ้ยเปียนก่อนบดนี่ย้พบทาเปียนก่อนที่นองันนี้เมื่อยแล้วเอาวนะขั้ววงมวยเลยเนาะุ่กระตูงเนียไปี่นอ

ก็รั์กับนมถือเป็นเรมันในใต้เหมนี้พี่น้องิได้ไทยบิ้งอยู่ัน่ยกคอตัวนึงแล้วนี่พี่น้องนี่ได้แล้วนี่ยอกระดูกไว้เอาหมอมัจังลนะหมอมาจังมาไปแล้วนี่ได้แล้วนี้พี่น้องข้าโยด้กับปูตัวนึงกับปอโคตัวนึงหมือนี่ยอ๋อนกับโต้ก็เนาะนี่พี่น้อง มานตัวนึงเนาะไอผู้ใหญ่พูดะฮาเนาะบัวเขาจับก่องพี่เนาะบัวได้ตังกองอยู่เนาะพุ้นกระตุ้งแหงตรงเนี่ยฮะฉิบันอ่พเนาะมาตอนพ้นตุ้เนาะกนเนาะมาาตอนพ้นตู้ควณหยีบพี่เนาะทำม่กวนยันมองวิมีทำม่วนเมนสิได้เอ่มันนี้พี่เนาะย็นหน่มีอยู่เนาะ เ๋อคาับบ่อไรเนาะดินลมๆน่ะหาแล้วันนี้นะสีได้แต่ปลาโคตัวเดียวนี่เบิ่งแล้วพี่น้องใครยิงได้สามตัวเหรเนาะฮาน้องน่ะได้คูหนึ่งเนาะปลาโคลตัวจำเครนนี่พี่น้องน้องนี่ได้ตัวหนึ่งเนาะนี่ปลาโคลเขาปลูกกระปูตัวหนึ่งเราโมมีถ้ำไหมเนาะเออน้องโมมีถ้ำ่น้องลื่อมเลื่อม น้องโมมีถ้ำมีกวนแล้วมันกับโบมักมีป่าเนาะคือแบบน้องนั่นเท่ามีถ้ำเนาะมันกับเลยมีคูหนึ่งหายเท่าเนาะโ่อวันนี้พี่เนาะมื่อยแห้งแถมพุนกระตุ้งเนาะพุนน่ะตัวพุนแห้งนะพี่เนาะไปวันนี้เรามาสรุปกันเนาะมือนี่เนาะอันไหนอยูสามตัวพี่เนาะประคอประคอเป็นครูเลยสองตัวเนาะตัวซ้ำหน่อย ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยตัวหน become, ip, ึ่งพี่น้องบ่อใสด้ายสรุปอยู่พุ่นเนาะมาสรุปยู่เขื้นเพราะว่าพุ่นตุกแข่งเนาะพี่น้องตอนนี้ยังพุ่นตุกอยู่กระมัเตื่อยู่เนาะมือนี่เนาะได้เป็นครูเลยประคอกันเนาะกับประคอหน่อยตัวหนึ่งแล้วก็ปูตัวหนึ่งพี่เนาะนี่คลิปนี้กับโจทย์เพี้ยนตัวนี้เนาะพี่น้อง หามากกับหาพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้สองหวงๆเอบปันท่องแซลานี้เด้อพี่น้องบ๊ายบาย